ที่ดินแสนสุขอิ่มสุขตี้ครับวันนี้จะพามาชมที่สวนวิวภูเขาอีกหนึ่งแปลงครับบนเนื้อที่2ไร่44ตารางวาราคายกแปลงเพียง3ล้านบาทเท่านั้นนะด้านหลังนี่นะติดถนนเรียบคลองจริงแล้วเป็นในส่วนของที่งอกนะฮะมีการเข้าออกเนี่ยบ้านเนี่ยด้านหลังข้ามสะพานไปเนี่ยหนึ่งหลังเท่านั้น แต่ว่าก็มีการคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะจริงๆแล้วเนี่ยก็กำลังจะทำทางเข้าออกอีกหนึ่งทาง ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่งอกนะในส่วนของแปลงที่ของเรา แล้วก็ได้วิวภูเขานะครับ สุดสวยเลยนี่ ติดน้ำด้วยนะฮะติดน้ำนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นทางนะครับเป็นทางอยู่นะครับผมนี่แปลงที่เราอยู่ทางด้านขวามือนะระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะมีเพื่อนบ้านนะครับ2ไร่44ตารางวานะเป็นสวนไผ่บริเวณโซนด้านหน้านะแล้วก็นี่ นะครับ นะเดี๋ยวแพนกล้องให้ชมบรรยากาศนะครับแล้วก็รวมถึงภาพโดรนมุมสูงกันนะครับ
สวนไผ่หวานปราจีนริมน้ำนะครับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ขนาดประมาณ2ไร่ด้วยกันใกล้กับทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีน้ำให้ใช้ติดคลองน้ำใสๆสวยๆนะครับเด็กเล็กเนี่ยสามารถลงเล่นน้ำได้เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศริมน้ำบ้านสวนสวนเกษตรนะครับหรือจะทำลานกลางเต็นท์ก็ได้ครับระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้บรรยากาศดีเงียบสงบไม่วุ่นวายเหมาะสำหรับเอาไว้พักผ่อนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับเสาร์อาทิตย์หรือในวัยเกษียณที่ดินของเราเนี่ยใกล้กับอ่างเก็บน้ำแล้วก็ด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บนเนื้อที่2ไร่44ตารางวาเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดครุฑแดงครับราคายกแปลงเพียง3ล้านบาทเท่านั้นครับเฉลี่ยออกมาเนี่ยล้านกลางๆครับที่ดินของเรามีทั้งต้นไม้ใหญ่สวนไผ่หวานนะครับแล้วก็ไม้ผลบางส่วนที่สวยไม่ต้องถมระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้าครบครันเข้าจากถนนลาดยางครับลงมาเนี่ยประมาณ150เมตรเท่านั้นห่างจากอ่างเก็บน้ำวังบอนอ่างเก็บน้ำเขาไม้ป้องและด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับเพียง 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นที่ดินสวยครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับจากตัวเมืองนครนายกโรงพยาบาลแมคโครโลตัส 25-30 กิโลเมตรโซนตัวเมืองปราจีนบุรีโฮมโปรแมคโครโรบินสัน 18-22 กิโลเมตรจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางเพียง 98 กิโลเมตรเท่านั้นครับใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยประมาณสัก1ชั่วโมง40ถึง1ชั่วโมง50นาทีครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเราเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อครับ
ท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับปัจจุบันเป็นถนนเรียบคลองนะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นในส่วนของที่งอกนะครับแล้วก็มีลำธารนะครับคลองน้ำนะครับมีน้ำตลอดปีนะ ก็สามารถวางท่อนะสูบรดน้ำเข้าภายในแปลงได้ นะครับ นี่ได้วิวภูเขานะครับสุดสวยเลยนะแปลงที่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นลักษณะเป็นที่เนินนะเป็นที่เนิน ระบบประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ ด้านบนก็จะได้เห็นวิวภูเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ลงจากถนนลาดยางเข้ามาเนี่ยประมาณสัก150 เมตร นะไม่เกิน200 เมตรนะครับ นี่แปลงที่ของเรารั้ว ล้อมไปแล้วนะตามหมุดนะครับ ขอบเขตแดน นะครับ สุดตรงนี้นะด้านหลังเนี่ยเป็นในส่วนของที่งอกนะฮะก็จะมีบ้านคุณป้าหนึ่งหลังซึ่งนะฮะทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกำลังดำเนินเรื่องนะทำการเข้าออกนะที่สะพานเนี่ยด้านหน้าแปลงที่ดินของแกนะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะตรงนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของที่งอกท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับถ้าเกิดอีกหน่อยเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับก็ของทางคุณป้าเนี่ยเขาเข้าทางนู้นเป็นหลักนะครับเพราะอันนี้เป็นแค่สะพานไม้นะ ซาเล้งเข้าได้รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ฮะบรรยากาศนะครับ ด้านนี้เนี่ยก็ติดทางสาธารณประโยชน์นะฮะยกเป็นทางให้แล้วนะฮะฝั่งนี้นะครับ ได้วิวเขานะครับเขาอีโต้นะฮะฝั่งนี้ นะวิวเขาอีโต้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นที่เห็นเนี่ยจะเป็นในส่วนของวิวเขาใหญ่นะครับ ล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะที่ดินแปลงนี้นะ ล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับ เป็นสวนไผ่นะครับ เป็นสวนไผ่นะ2ไร่44ตารางวายกแปลงเพียง3 ล้านบาทเท่านั้นนะราคานี้รวมโอนนะได้นะด้าน ข้างนะครับ ติดถนนยาวเลยนะฮะ มีประตูทางเข้านะครับอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรา หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ไฟฟ้าประปามีเรียบร้อยครับเพื่อนบ้านนะมีแล้วนะครับ แล้วก็รั้วรอบขอบชิดนะครับ รั้วรอบขอบชิด เข้าจากถนนลาดยางประมาณสัก200 เมตรนะฮะนิดเดียวนะไม่ไกล นะครับ ด้านหน้ามีร้านค้านะครับ เป็นลักษณะที่เนิน slope ลงไปนะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ30 เมตรนะแปลงที่หนึ่งของเรา นี่นะมีเพื่อนบ้านนะประปาไฟฟ้าตรงนี้มีพร้อมแล้วนะครับ นี่ มีพร้อมเลยนะครับแปลงข้างเคียง ขอบเขตของแปลงเราเนี่ยนะครับเริ่มจากมุมนี้เลยนะครับ มุมนี้นะฮะ เนี่ยมุมนี้นะครับ2ไร่44ตารางวานะยกแปลงเพียง3 ล้านเท่านั้นนะถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะได้สวนป่าสวนไผ่ นะครับต้นไม้ใหญ่มี ครบหมดบรรยากาศดีร่มรื่นด้วยนะครับผม ขอฝากที่ดินผืนเล็กแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับราคานะไม่แพงนะ3 ล้านบาทเท่านั้นนะครับบนเนื้อที่2ไร่44ตารางวาอยู่ในตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีด้านท้ายมีที่งอกแล้วก็ติดถนนเลียบคลองนะอีกหน่อยก็ถ้ามีการทำเรื่องในส่วนของสะพานเนี่ยก็จะทำให้ที่ของเราติดน้ำนะครับแล้วก็มีลำธารน้ำเด็กเล็กลงเล่นน้ำได้นะครับ ทำการเกษตรก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับได้ที่เบอร์ 0923537788 นะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ